อ่าก็ ก็ดีจ้ะท่านทั้งหลายคือการบวช ก็ว่ารักษาบวชชีพราหมณ์นะนะ หรือมาคือมาถือศีลแปดเนี่ย คือ ลักษณะถือศีลแปดถ้าเป็นชีพราหมณ์นี่เป็นลักษณะที่ว่าออกจากเรือนมาอยู่วัด ช่วงวันพระ ก็ดีหรืออาจจะกำหนดไว้สองวันสามวันก็แล้วแต่ การออกจากบ้านมาเรียกว่า เนกขัมมะ คำว่าเนกขัมมะนี่แปลว่าออกจากเรือนหรือออกจากกาม ถึงแม้ออกมาเจ็ดวันออกมาสักวันหนึ่ง ก็ยังดี เพราะเหตุใดล่ะ เพราะในบ้านนั้นนะมันมีแต่ มีแต่กิเลสทั้งนั้น ดังนั้นออกมาจากออกมาจากบ้านสักวันนึงก็ดี ลืมสักทุกอย่างสักวันนึง อ่า การที่ลืมกิเลสทั้งหลายการลืมของรักของหวงทั้งหลายสักวันนึง ก็เป็นบุญเป็นบุญ เนี่ยถือว่าออกจากเรือน เราทำตามอย่างพระอรหันต์ทั้งหลายที่ท่านออกจากเรือน ดังนั้นก่อนที่จะ ว่าเราจะไปปฏิบัติที่ไหนดี ก็ขอให้เลือกวัดก่อน ดูซิว่าวัดนั้นมีการปฏิบัติไหมสถานที่ มีความสงบร่มรื่นดีไหม ถ้าสถานที่เป็นที่สงบร่มรื่น มีผู้ปฏิบัติธรรมะที่ปฏิบัติกันจริงๆไม่ใช่ไปนั่งนินทากัน จากนั้นก็ไปดูซะก่อนแล้วก็ดูสถานที่ ถ้าเห็นว่าเหมาะสมก็ ก็ลองลองไปดู อาจจะปฏิบัติสักวันหนึ่งวันพระสักวันหนึ่ง นั่นแหละพระพุทธเจ้ากล่าวเลยนะว่าศีลแปดแต่ละข้อนี่นะ อ่าศีลแปดแต่ละข้อตั้งแต่ข้อหนึ่งมาเลยนะ พระอรหันต์ก็ทำอย่างนี้ จนข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อแปดจนถึงแปดเนี่ยบอกว่า ได้ทำตามอย่างพระอรหันต์ทั้งหลายที่เขาทำอย่างนี้มา ดังนั้นศีลแปดนี่แหละเป็นศีลของ อ่าพระอรหันต์ได้เลยเป็นบรรลุอรหันต์ได้เลย
อืม
ดังนั้นมีอานิสงส์สูงที่ว่าเราได้ออกจากเรือนเหมือนพระอรหันต์ทั้งหลายที่ท่านออกจากเรือนเหมือนกัน พระพุทธเจ้าก็ออกจากวังเหมือนกันมาอยู่ป่า เราจะเห็นบรรยากาศของป่าบรรยากาศที่สงบสงัดมันมีบรรยากาศที่ เหมาะสม หรือจะเรียกว่าบรรยากาศศักดิ์สิทธิ์ก็ได้
อืมครับ
คือในภาษาบาลีจะเรียกใช้คำว่าสปายะ มีสถานที่สปายะ บุคคลสปายะ คำว่าสปายะนี่ ภาษาไทยเราไปเอาจากคำนี้นะมามา มาใช้คำว่าสบาย นี่แหละสปายะคือภาษาไทยคือสบายแต่ไม่ถูก คำว่าสปายะนี้ ที่ถูกควรจะแปลว่าเหมาะสมมากกว่า คือมีสถานที่ที่เหมาะสมมีบุคคลที่เหมาะสมนั่น แต่เราไปพูดคำว่าสบาย <laughs> มันมันไม่ตรงกัน ดังนั้นบุคคลสปายะคือบุคคลที่เหมาะสมที่จะอยู่ปฏิบัติด้วยกันได้ สถานที่สปายะคือสถานที่ที่เหมาะสมกับการปฏิบัติ ดังนั้นเรื่องสถานที่แล้วก็ลองดู